บทที่ 4 พระภิกษุสงฆ์ระลึกชาติที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงจำแนกกรรมที่เป็นเหตุนำหมู่สัตว์ไปปฏิสนธิไว้4ประการดังนี้ 1. ครุกรรม หรือกรรมหนัก กล่าวเป็นสองส่วนคือ ส่วนที่เป็นกุศลกับส่วนที่เป็นอกุศล ส่วนที่เป็นกุศลเช่นบำเพ็ญเพียรจนได้ญาณสมาบัติ เป็นโยคีบุคคลผู้ทรงญาณชั้นสูง หรือเป็นกรรมหนักฝ่ายดี ส่งผลให้ผู้มีกรรมชนิดนี้ได้ขึ้นไปเสวยกรรมดีบนพรหมโลกมีความสันติสุขยืนยาวหลายพันล้านปีเป็นอย่างน้อย ส่วนอกุศลเช่นฆ่าบิดามารดาฆ่าพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นกรรมหนักฝ่ายชั่ว อำนาจกรรมชนิดนี้นำไปสู่การปฏิสนธิในนรกอเวจีไม่มีกรรมอันใดมากีดขวางได้ถือเป็นยอดกรรมเลว จึงให้ผลก่อนกรรมทั้งหลาย 2. อาสันนกรรมหรือกรรมใกล้ตาย บุคคลใกล้จะถึงแก่ความตาย ก่อนดับจิตได้รับอารมณ์เช่นใดที่ต่อเชื่อมกับความตายเช่น เห็นพระพุทธปฏิมากร เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วผู้นั้นย่อมไปสู่สุคติเช่น ถึงสวรรค์ชั้นต่างๆเสวยสุขอยู่บนวิมาน แต่ถ้าเห็นเป็นอย่างอื่นที่น่ากลัวเช่น เห็นภาพน่าหวาดเสียวเห็นผีเปรตอสุรกาย ผู้นั้นเมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วหนีไม่พ้นทุกขติภูมิมีนรกสัตว์เดรัจฉานเป็นที่หมายอยู่เบื้องหน้า 3. อาจินกรรมหรือกรรมที่กระทำอยู่เสมอ ถ้าอาสนกรรมไม่ได้ให้ผลกับผู้ใกล้จะถึงแก่ความตาย อาจินกรรมก็จะเข้ามาให้ผลแทน อาจินกรรมคือกรรมที่บุคคลกระทำอยู่เป็นนิจสม่ำเสมอตลอดชั่วชีวิต กรรมนี้จะมากระทบอารมณ์ก่อนดับจิต สุดแท้แต่ผู้นั้นตอนมีชีวิตแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าเคยสั่งสมกรรมดีหรือกรรมชั่วไว้สม่ำเสมอ 4. กตัตตกรรมหรือกรรมเล็กกรรมน้อย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอุปมากรรมนี้ไว้ว่าเหมือนยิงลูกศรออกไปจากคันธนูโดยไม่มีเป้าหมายแน่นอน จะไปตกอยู่แห่งหนตำบลไหนแม้ผู้ยิงลูกศรนั้นก็หารู้ไม่กรรมชนิดนี้ ถ้ากรรมชนิดอื่นๆไม่ได้ให้ผลเลยกรรมเล็กกรรมน้อยจะมีโอกาสให้ผลกับเขาบ้าง แต่จะดูหมิ่นว่ากรรมแท้เพียงเล็กน้อยเป็นกรรมไม่สำคัญไม่ได้ ดังตัวอย่างจากพระคัมภีร์พระไตรปิฎกกล่าวถึงเหตุเมื่ออดีตกาลอันไกลโพ้น สมัยนั้นสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว ผู้เลื่อมใสในพระสัทธรรมก่อสร้างเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้สักการะบูชาต่อมามีผู้เคารพเลื่อมใสผู้หนึ่ง นำผ้ากาสาวพัสอันปราณีตไปห่อพระบรมมหาเจดีย์ไว้ ห่างจากพระมหาเจดีย์ไม่ไกลเท่าใด มีชาวนาไม่ประสีประสาทั้งเรื่องดีเรื่องชั่วผู้หนึ่งกำลังไถนาเลี้ยงชีพอยู่ ขณะนั้นเกิดลมพายุพัดเอาผ้ากาสาวพัสหลุดลอยมาจากพระมหาเจดีย์ ผ้าหล่นจากอากาศลงตรงหน้าชาวนาผู้นั้นชาวนาจึงคว้าผ้ากาสาวพัสห่มร่างของตนเองถือเสียว่าเป็นผ้าไร้เจ้าของ ลอยมาจากอากาศ ไม่ช้าไม่นาน ชาวนาอายุสั้นพลันตาย กรรมซึ่งกระทำเสมือนไร้เจตนาคือเอาผ้าห่มพระมหาเจดีย์มาเป็นสมบัติของตน ถือว่าเป็นผ้าไร้เจ้าของมาครอบครอง กรรมนั้นนำชาวนาไปเกิดเป็นเปรตไถนาอยู่นานถึงหนึ่งพุทธันดร เปรตไถนากรำแดดกรำฝนอยู่เช่นนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนทนทุกขเวทนาแสนสาหัสถึงสมัยพุทธกาล มีพระภิกษุสงฆ์หมู่หนึ่งจาริกผ่านท้องนาเลี้ยวไปเห็นเปรตกำลังไถกลาดผอมโซ สภาพหน้าหดหู่สังเวชพระภิกษุรูปหนึ่งจึงไต่ถามเปรตว่าทำกรรมประการใดไว้จึงเสวยผลกรรมหนักหนาถึงเพียงนี้เปรตตอบว่าข้าพเจ้าไม่ได้ทำกรรมหนักหนาใดๆทั้งกรรมดีและกรรมชั่วมิได้ทำกรรมปานกลางไว้ทั้งกรรมดีและกรรมชั่วอยู่มาวันหนึ่งมีผ้าห่มผืนหนึ่งปลิวมาในอากาศข้าพเจ้าเห็นว่าเป็นผ้าไม่มีผู้ใดเป็นเจ้าของจึงถือสิทธิ์ว่าผ้านี้ลอยมาอยู่ในเขตที่ดิน จึงยึดไว้เป็นสมบัติของตนเอง กรรมที่ยึดผ้าซึ่งมีผู้เลื่อมใสในองค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าและนำผ้าผืนนั้นไปห่มองค์พระมหาเจดีย์ส่งผลให้ข้าพเจ้ามาเกิดเป็นเปรตไถนาไปมาถึงหนึ่งพุทธันดรแล้วพระเจ้าค่ะ พระภิกษุผู้ฉลาดในทางธรรม จึงให้เปรตโง่นั้นตั้งจิตอยู่ในกุศล พนมมือรับศีลห้าประการไปยึดถือปฏิบัติไม่ช้าเปรตก็จากอัตภาพเปรตไปเกิดใหม่พ้นทุกข์พ้นร้อน ที่นำมาแสดงนั้นคือผลของกตัตตกรรม อันเป็นกรรมเล็ก กรรมที่ทำโดยไม่มีเจตนาว่าจะทำกรรมหรือนึกเอาว่ากรรมนี้หาใช่กรรม ทำไปแล้วกรรมย่อมไม่ส่งผลนั่นเอง พระภิกษุผู้ระลึกชาติได้แห่งอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ กว่า 70 ปีมาแล้ว บริษัทแม่น้ำมอเตอร์โบ๊ทเป็นบริษัทเดินเรือโดยสารระหว่างอำเภอพระประแดงไปจังหวัดสมุทรปราการ ตามสมัยนิยมซึ่งถือว่าการคมนาคมทางน้ำสะดวกกว่าทางบก ผู้คนสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาจึงใช้บริการเรือโดยสารเป็นส่วนใหญ่ นายเสยนามสกุลปรางอยู่ อาชีพเป็นนายตรวจเรือเมของบริษัทแม่น้ำมอเตอร์โบ๊ทเขาแต่งงานอยู่กินกับนางพวงปางอยู่ แล้วย้ายตัวเองกับภรรยามาอาศัยอยู่บ้านพ่อตาแม่ยายที่ตำบลคลองปรากฏแต่บ้านเดิมของนายเสยอยู่แถวปากคลองพระรามใกล้กับบ้านพ่อตาแม่ยายนั่นเองหลังจากใช้ชีวิตร่วมกันเป็นเวลายาวนาน นายเสยปรางอยู่ มีลูกกับนางพวง6 คนด้วยกันคือ 1. นางสายมีลาภ 2. นายประเสริฐปรางอยู่ 3. นางจันมียิ้ม 4. นายประดิษฐ์ปรางอยู่ 5. นายพรปรางอยู่ 6. นางเกสร บ้านพ่อตาแม่ยายนายเสยอยู่ใกล้วัดคู่สร้าง สมภารเจ้าอาวาสไม่ใช่อื่นไกลเป็นบุตรชายของพ่อตาแม่ยายนายเสยครอบครัวนี้ตั้งแต่สูงถึงต่ำ จึงตักบาตรทำบุญกันทุกเช้าไม่เคยเว้น นายเสยปรางอยู่กับครอบครัวของเขาพลอยได้อานิสงส์ดีงาม นายเสยจึงมีจริตนิสัยรักลูกรักเมีย ถือศีลห้าครบถ้วนสุรายาเมาที่ชาวบ้านเว้นได้ยากกลายเป็นเรื่องเว้นได้ง่ายดายสำหรับนายเสย อยู่ไม่อยู่ กรรมใดมาตัดรอนเหลือจะคาดเดา นางพวงภรรยานายเสยถึงแก่ความตายกระทันหัน นายเสยซึ่งรักภรรยาเท่าชีวิตของตนเอง จึงเสียอกเสียใจ หันหน้าเข้าไปหาขวดสุราใช้การดื่มสุราดับทุกข์ แต่การดับทุกข์ด้วยสุรายาเมาทำให้นายเสยผิดไปจากเดิมเป็นคนละคน คือกลายเป็นคนเที่ยวเตร่เฮฮาชอบสำมะเลเทเมาไม่มีเมียเสียคนเดียว ใครก็ห้ามนายเสยไม่อยู่ ปีพุทธศักราช 2481 วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรจำไม่ได้แน่ชัด รู้แต่เพียงว่าเวลานั้นนายเสยวัยเข้า 45 ปี เรียกกันว่าเบญจเพสรอบที่3วัดคู่สร้างซึ่งท่านสมภารเจ้าอาวาสเป็นลูกชายของพ่อตาทางวัดได้จัดงานมหรสพคลึกครื้นรื่นเริง เดือนนั้นเป็นหน้าน้ำน้ำในแม่น้ำเปี่ยมฝั่งเต็มตลิ่ง ประมาณเดือนไว้อยู่ในราวเดือน11เดือน12น้ำนองตลิ่ง นายเสยปรางอยู่ นำเรือยนต์ส่วนตัวบ่ายโฉมหน้าออกจากท่าน้ำหน้าบ้านไปเที่ยวงานวัดคู่สร้างบนเรือยนต์ของนายเสย มีแม่ม่ายผัวร้างรูปโฉมพอไปวัดไปวาได้วัย22ปีชื่อนางหอมขออาศัยเรือนายเสยไปเที่ยวงานวัดด้วย นายเสยก็ไม่ขัดข้อง เมื่อเรือยนต์เข้าเทียบฝั่งใกล้วัดคู่สร้างนายเสยดื่มสุราถึงขนาดครองสติไม่อยู่ เห็นนางหอมถูกตาต้องใจและอยู่กันเพียงสองคนในเรือ นายเสยจึงลวนลามนางหอมแบบเจ้าชูยักษ์ ดีที่นางหอมต่อสู้ป้องกันตัวไม่ลดลาวาศอกจึงไม่เสียทีนายเสย ปกตินางหอมเป็นหญิงใจนักเลง ไม่เคยเกรงกลัวผู้ใดไม่ว่าชายหรือหญิง กล้าได้กล้าเสียกล้าวัดดวง ธรรมดาจะพกพาอาวุธติดตัวเป็นประจำแต่วันนั้นนางหอมเห็นว่ามางานวัดจึงไม่พกอาวุธติดตัวมาสักชิ้นเดียว เมื่อถูกลวนลามจึงเกือบเสียท่านายเสยนางหอมจึงผูกใจเจ็บคิดว่าจะต้องแก้แค้นนายเสยให้จงได้นางหอมเพ่นหนีขึ้นฝั่งไปก่อนนายเสยตามขึ้นฝั่งไปอย่างเงื่องหงอยรู้ดีว่างานวัดคืนนี้มีตำรวจมารักษาการอยู่หลายนาย หากนางหอมเข้าแจ้งความดำเนินคดี ตนเองอาจถูกจับกุมเข้าห้องขังต่อหน้าธารกำนันจึงรีลีลอลอไม่กล้าเข้าไปเที่ยวงาน ซึ่งมีศรัทธาสาธุชนมาเที่ยวกันแน่นขนัด น้องชายนายเสยปรางอยู่เห็นว่าพี่ชายของตนเมาแบบแทบทรงร่างไม่อยู่พยายามชวนนายเสยกลับลงไปในเรือยนต์ เพื่อจะพานายเสยกลับบ้านไปนอนให้ส่างเมาเสียก่อน ลงมาถึงเรือแล้ว นายเสยก็จะแจงติดเครื่องเรือทันที เรือในยุคโน้นจะติดเครื่องต้องมีการเผาหัวและต้องเผาหัวอยู่นานพอดูกว่าเครื่องเรือจะติดดังกระหึ่ม ด้วยฤทธิ์สุราโดยแท้นายเสยกระโจนขึ้นฝั่งไปอีกหนหนึ่ง หนนี้เดินสเปะสปะไปเพียงลำพัง ใครเจอเข้าก็หลีกเป็นปีกออกไปเพราะขยาดคนขี้เมา นายเสยผู้กล่ำสุราจนสติวิปริตแปรปรวนจึงเดินโงนเงนไปถึงโรงลิเก ลิเกกำลังเล่นถึงตอนสนุกสนานผู้ชมหน้าเวทีลิเกมากมายล้นหลามขนาดเบียดเสียดกัน นายเสยยืนดูลิเกด้วยความสนุกเช่นเดียวกับนักดูลิเกคนอื่นๆนางหอมเดินผ่านมาเห็นนายเสยยืนเผลอเพลินอยู่พอดี ความเดือดดาลเพราะถูกลวนลามในเรือยังไม่ทันจางหายนางหอมจึงแวะไปขอยืมมีดปลายแหลมมาจากแม่ค้าขายของแถวนั้นเล่มหนึ่ง ถือมีดเบียดผู้คนเข้าไปถึงตัวคู่อริซึ่งเพลินกับการชมลิเก เสียบมีดเล่มนั้นเข้าไปราวนมของนายเสยจนล้มทั้งยืน ธรรมดาคนเมาขนาดครองสติไม่อยู่ไม่มีใครทำอะไรก็จะล้มมิล้มแหล่ เมื่อนายเสยโดนนางหอมโถมเข้าแทงสุดแรงเกิดจึงล้มคว่ำขมำหงายเลือดสาดกระจายทั่วพื้นหน้าโรงลิเกผู้คนที่เห็นเหตุการณ์อันน่าสยดสยองแตกฮือออกไปทุกสารทิศแล้วมีอีกพวกหนึ่งที่ไม่ตกใจแห่เข้ามามุงดูใหม่แบบพวกไทยมุง นายเสยแผดเสียงด่านางหอมอย่างไรจำได้ไม่ถนัด เพราะหูเริ่มอื้อในตาเริ่มผ้าพรายมองเห็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวไม่ถนัด เจ็บปวดบาดแผลอย่างเหลือล้นพ้นประมาณในความรู้สึกเลือนรางเหมือนเทียนใกล้จะดับดูเหมือนมีใครบางคนเข้ามาช่วยอุ้ม จำหน้าไม่ได้หูตามันพร่าลายไปหมดใครก็ไม่รู้คนนั้นอุ้มนายเสยเพื่อพาไปลงเรือ วัดคู่สร้างมีสะพานไม้โค้งข้ามคลอง เรือจอดเทียบอยู่ใต้สะพานเมื่อถูกอุ้มเดินมาถึงตรงนั้นทุกอย่างก็ดับวูบเหมือนไฟสิ้นเชื้อหมดความรู้สึกประดามี ตอนชายคนนั้นจะอุ้มไปลงเรือ สภาพภายนอกในสายตาของคนที่ยังมีชีวิตคือนายเสยขาดใจตายไปแล้ว แต่สำหรับนายเสยเองเป็นอีกอย่างหนึ่ง กล่าวคือ หลังจากสิ้นสติดับเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว ตายไปจากร่างเดิมที่โดนแทงเข้าราวนม ทันใดนายเสยปลางอยู่ก็เกิดความรู้สึกใหม่ขึ้นมาอย่างฉับพลัน เขายืนอยู่แต่งกายอย่างเดิมไม่ผิดเพี้ยนแต่ความเจ็บปวดรวดร้าวของคนที่เพิ่งโดนแทงอันตรธานไปไม่มีเหลือหลอ นายเสยงงงันเหลือที่จะเอ่ย ความมึนเมาพลอยหายสาบสูญไปจากสมอง พูดสั้นๆคือ นายเสยกลายเป็นนายเสยคนใหม่ ต่างออกไปจากคนที่นอนตายอยู่นั่น ยืนงงอยู่ครู่หนึ่ง จิตใจรู้สึกเลื่อนลอยไร้ที่ยึดเหนี่ยว ครั้นจะยืนอยู่ใกล้ซากศพนายเสยที่ตายไปแล้ว นายเสยคนใหม่ผู้มีร่างกายโปร่งใสจึงเดินผ่านจากสถานที่นั้น จำได้ว่าต้องการเดินไปยังสถานที่อีกแห่งหนึ่งเป็นที่ไหนก็ไม่รู้ หนทางที่เดินไปเป็นถนนดินแคบเล็ก สองข้างทางเป็นต้นไม้นานาชนิดเรียงเต็มพรึดไปหมด มีทั้งไม้ยืนต้นสูงตระหง่าน และไม้ดอกกำลังผลิดอกออกใบสวยดี ทว่าไม่ได้ใส่ใจกับดอกไม้เหล่านั้นเท่าไหร่ เพราะเกิดความสงสัยว่า ตนกำลังจะไปไหนจะเดินไปเพื่อค้นหาอะไร ค้นแล้วได้อะไรขึ้นมาทำไมต้องเดินไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ทุกอย่างเป็นปมปริศนาอันน่าฉงนสนเท่ แต่ปริศนาเหล่านั้นไม่สำคัญเท่ากับอำนาจลึกลับที่บันดาลดลให้ต้องเดินไปเรื่อยๆเขาเดินไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้ ร่างกายไม่มีความหิวโหยเรื่องข้าวปลาอาหารแม้แต่นิดเดียว ส่วนน้ำดื่มกลับเกิดความหิวกระหายจนคอแห้งเป็นผง เขาเดินไปเรื่อยๆก้าวแล้วก้าวเล่า ยิ่งเดินยิ่งกระหายน้ำเพิ่มเป็นทวีคูณนายเสยสอดสายสายตาหาบ้านคนสักหลังหนึ่ง มองเท่าใดก็มีแต่ต้นไม้สูงทะมึนปะปนไปกับดอกไม้เหมือนพลัดหลงเข้าไปสู่โลกรกร้างไร้ผู้คนอันน่าสะพรึงกลัว เขาเดินจนกระทั่งหวิดล้มพับลงไปจึงพบบ้านหญิงชราคนหนึ่ง สภาพบ้านเป็นอย่างไรจำได้ไม่ถนัด ความกระหายน้ำเร่งให้เขาขอน้ำดื่มจากหญิงชรา นางตักน้ำมาส่งให้หนึ่งขัน พร้อมกับผลไม้หนึ่งลูก ผลไม้อะไรดูไม่ออกหญิงชรามอบสิ่งที่นายเสยต้องการแล้วเดินหายเข้าไปในบ้านนายเสยดื่มน้ำเกลี้ยงขันสมที่หิวกระหายมานานสองนานส่วนผลไม้ไม่ได้ปอกกิน เพราะกระหายแต่น้ำความหิวโหยข้าวปลาอาหารไม่ปรากฏดื่มน้ำเสร็จสรรพ นายเสยเดินออกไปจากบ้านหญิงชราต่อจากนั้นอาจจะเดินไปเห็นอะไร หรือที่แท้แล้วไม่ได้เห็นอะไรเลยนายเสยจำไม่ได้แม้แต่อย่างเดียวเพราะจู่ๆความรู้สึกก็ดับวูบเหมือนภาพยนตร์ฉายหมดม้วนไม่พบไม่เห็นอะไรอีก นายเสยปรางอยู่เสียชีวิตเมื่อปีพุทธศักราช 2481 ปลายปีพุทธศักราช 2482 นายเสยได้มาเกิดใหม่ เขากลายเป็นโอปาติกะในระยะเวลาสั้นๆ ต่อจากนั้นก็เข้าไปอยู่ในครรภ์ของมารดา 9 เดือน การเกิดและการตายเมื่อกินเวลาระยะเวลาไม่มากเท่าไหร่ อาจจะเป็นเหตุให้จดจำอดีตชาติได้แม่นยำ เหมือนเด็กประถมปีที่ 1เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเรียนชั้นประถมปีที่ 2แค่ไม่กี่วัน วิชาที่เคยเรียนตอนอยู่ชั้นประถมปีที่ 1ยังฝังแน่นอยู่ในความทรงจำรวมทั้งครูประจำชั้นและเพื่อนในห้องเรียนและอาจจะเป็นไปได้ในแง่ที่ว่าเคยบำเพ็ญเพียรมาในด้านการปฏิบัติจิต ชาติที่เคยเป็นนายเสยปรางอยู่ นายเสยบวชเป็นพระภิกษุเพียง15 วันแล้วลาสิกขาสึกออกไปเป็นทหารเกณฑ์ แต่ชาติก่อนที่เกิดเป็นนายเสย เขาอาจบำเพ็ญเพียรจนเกิดพลังอำนาจทางจิตในระดับสูงส่งก็เป็นไปได้ นายเสยหลังจากมาเกิดในชาติใหม่ภพใหม่ เมื่อบวชเป็นพระภิกษุแล้ว ยืนยันแข็งแรงว่าไม่ได้เป็นผู้มีญาณวิเศษไม่ได้สำเร็จอภิญญาระดับมีบุพเพนิวาสานุสติญาณ หรือญาณที่ทำให้ระลึกชาติได้ ทุกอย่างที่จำได้คือสิ่งที่เรียกภาษาชาวบ้านว่าสัญญาณความจำ เหมือนคนเราเคยจำได้ว่าได้ไปเที่ยวชายหาดบางแสนเมื่อปีที่แล้ว คุยกันตอนนี้ยังคุยถึงเรื่องไปเที่ยวชายหาดบางแสนได้คล่องปากเพราะเพิ่งไปมาเมื่อไม่นานนี้เองนั่นแหละ ทารกแรกคลอดหรือในเสยกลับชาติมาเกิดใหม่ มีแผลติดกายอยู่ที่ราวนมซ้าย ไม่ใช่แผลเป็น แต่เป็นแผลอย่างปุถุชนคนทั่วไป มีปรากฏตามร่างกาย คือแผลอันมีมาแต่กำเนิด และแผลกำลังสดใหม่ กำลังมีหนองอย่างน่าประหลาด มารดาช่วยดูแลแผลทารกน้อยจนหาย เมื่อเติบใหญ่พอจำความได้ เด็กน้อยสงสัยอยู่เสมอว่าเหตุใดร่างกายตนเองจึงมีแผลนี้ติดตัวมา